ครับผมสวัสดีฮะอยู่กับช่องก.การยางน้ำซิ่งเหมือนเดิมฮะ โอ้วันนี้ อยู่กับเจ้า PC 200 รุ่น 5 ไทยแดง control สั้นฮะ บ่อโคตรทรายเลยฮะ จนต้องรดน้ำวิ่งครับดูนะฮะ ไม่รดน้ำวิ่งไม่ได้ครับ คันนี้เป็นNPR ครับ วางเครื่องฮีโน่6สูบมา น่าจะเป็นเครื่อง168หรือเปล่า ไม่เคยยกหัวดูเลยครับอันนี้ เบรกชิฟฟี่ด้วยครับ บ่อหลังบ้านปลาหำเลยครับ อันนี้เราวิ่งอยู่ประมาณ 5-6 คันครับ กับทีมงานก.การยางครับ ออกไม่ดีมีเด้าครับตรงนี้ รอบช้าได้เปรียบ อ้าวไป อ้าวยังไม่ไปอีก เต็มแล้วดิ อ๋อเหลืออยู่ตักหนึ่ง โอ้ใส่เยอะมากครับ ใครอยากได้ดินสวยๆฮะติดต่อได้ฮะ พื้นที่เนงมุดครับ จัดจานที่สุดแล้วในย่านนี้ ต้องดัน <laughs> ช่วยฮะ เด้าครับ เด้าทุกคัน โอ้โหแรงครับ โอ้แรงจะนับ โอ้สุดยอดเลยฮะ เนี่ย เครื่องใหญ่ครับ แม่จวดเลย นะฮะมาแล้ว NPR หัวการ์ตูน คันนี้วางเครื่องเป็น 6BG แล้วนะฮะ175สวยฮะคันนี้ ลงตัว แฝด3เริ่มเลย เนี่ยเด้าอีกแล้ว <laughs> สวยกว่านี้สายท่าตูมครับ <laughs> โอ้ลั่นลั่น มันทรายจริงๆครับมันทรายแบบฝุ่นเลยครับ กับบ่อของก.การยางทั้งนั้นเลย พื้นที่ประมาณ โอ้หลายไร่อยู่ ประมาณไม่ถูกเลย โอ้ลั่นลั่นลั่นโอ้ โอ้ โอ้สวยครับมีสปอตไลท์ด้วย ครับเดี๋ยวรอชมตอนออกฮะ ครับออกแล้ว โอ้เฟืองท้ายใหม่ฮะ839ครับ โอ้ โอ้ โอ้เตรียม โอ้ ลั่นเกิน โอ้เชี่ยเลย ครับ สมบูรณ์แบบแล้วครับรถคันนี้ จบ เมื่อกี้ตัวเดินพังข้างหนึ่งเป็นปัญหาธรรมดาครับผมไมโครครับ รถใช้งานนะ ไม่มีโหลดไม่มีควันนะ โอ้ทางนี่ทรายจริงๆเลย ครับเดี๋ยวผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องก.การยางดัมซิ่งด้วยครับผม